ดูเรื่องของหมอพื้นบ้านกันบ้างคุณผู้ชมหลังจากที่วันนี้ค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณอนุทินชาญวีรกูลลงนามในคำสั่งเรียกได้ว่าเป็นการฟื้นคืนหมอพื้นบ้านอีกครั้งซึ่งอาจารย์เดชาประธานมูลนิธิข้าวขวัญก็บอกเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่ายินดีอาสาตัวเองเข้ามาเลยอยากจะมีส่วนร่วมในการติดตามโดยเฉพาะการใช้สารสกัดจากกัญชาในการรักษาผู้ป่วยทางการแพทย์บอกอยากจะให้กระทรวงสาธารณสุขรับผู้ป่วย สี่หมื่น คนที่ลงทะเบียนเอาไว้เข้าสู่ระบบให้พวกเขาได้เข้าถึงการใช้สารสกัดจากกัญชาเพื่อการแพทย์ด้วยนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความคืบหน้าทางการแพทย์ของไทยและภายหลังจากนั้นค่ะท่านรัฐมนตรีก็ได้ให้สัมภาษณ์เมื่อลงนามรับรองหมอพื้นบ้านตามระเบียบกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยการรับรองหมอพื้นบ้านพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้ว ว่าตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้มีการออกระเบียบกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยการรับรองหมอพื้นบ้านแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สองให้หมอพื้นบ้านที่ได้รับการรับรองตามระเบียบกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกว่าด้วยการออกหนังสือรับรองหมอพื้นบ้านพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และฉบับแก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จำนวน สามพันเก้าร้อยแปดสิบหก คนเป็นหมอพื้นบ้านตามระเบียบกระทรวงสาธารณสุขจนกว่าหนังสือรับรองฉบับเดิมจะหมดอายุซึ่งมีอายุสำหรับหนังสือฉบับนี้ สี่ ปีค่ะแล้วก็ให้กรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกเป็นผู้ตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามสำหรับหมอพื้นบ้านที่ขึ้นทะเบียนใหม่ให้ปฏิบัติตามหลักมาตรฐานของกระทรวงฉบับใหม่โดยเคร่งครัดด้วย นอกจากนี้ท่านรัฐมนตรียังบอกด้วยนะคะบอกว่าอยากจะขอบคุณหมอพื้นบ้านทุกท่านที่ช่วยเหลือสนับสนุนภารกิจของกระทรวงสาธารณสุขมาโดยตลอดใช้องค์ความรู้ประสบการณ์ที่ถ่ายทอดมาแต่โบราณช่วยประชาชนให้พ้นจากความเจ็บป่วยแล้วก็มีสุขภาพที่ดีมากขึ้นค่ะ
บรรดาหมอพื้นบ้านเนี่ยท่านได้ถูกพักใบอนุญาตจากผลพวงของประกาศกระทรวงสาธารณสุขที่ อาจจะประกาศออกมาเพื่อใช้ในภารกิจอื่นๆเมื่อท่านทั้งหลายได้ นำความเดือดร้อนมาหารือกับผมท่านกับท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับเราก็ได้จัดให้มีการพูดคุยกัน นะครับก็ ผมตัวผมเองท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านอธิบดีกรมแพทย์แผนไทยก็ได้ ไปพบ นะครับกับ ตัวแทนของหมอพื้นบ้านแล้วก็ได้รับทราบปัญหาของท่าน แล้วก็มาหารือกันเอง แล้วก็คิดว่ามีทางออกมีประโยชน์ในการที่จะ แก้ไข ประกาศของกระทรวงเพื่อให้ หมอพื้นบ้านสามารถได้รับ สิทธิของ ตามใบอนุญาตสามารถรักษาคนต่อไปได้โดยที่ไม่ต้องไปขอใหม่ไม่ต้องไป ฝึกอบรมใหม่
ส่วนหมอพื้นบ้านจำนวนกว่า สามพัน รายนะคะจะสามารถสั่งจ่ายยากัญชาได้หรือไม่ก็บอกว่าคงต้องไปผ่านการอบรมการใช้กัญชาทางการแพทย์จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนค่ะขณะที่คุณเดชาสิริพัฒน์นะคะหรือว่าอาจารย์เดชาที่เราเรียกกันก็บอกว่าขอบคุณคุณอนุทินท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่ได้ปฏิบัติตามนโยบายที่หาเสียงไว้แล้วก็แก้ไขปัญหาให้หมอพื้นบ้านต่างๆสามารถนำกัญชามารักษาผู้ป่วยได้ถูกต้องส่วนตัวต่อจากนี้จะขอทำตามกฎหมายแม้จะต้องรอประกาศฉบับนี้ผ่านการลงนามในราชกิจจานุเบกษาแต่บอกว่าสิ่งที่อยากจะขอระหว่างที่รอขั้นตอนตามกฎหมายถูกต้องก็คือขอให้กระทรวงสาธารณสุขรับคนไข้ สี่หมื่น คนที่รอการใช้ยาไว้ในระบบการรักษากัญชาทางด้านการแพทย์ทั้งหมด โดยจะขอเป็นที่ปรึกษาช่วยติดตามผลแล้วย้ำเลยว่าสูตรการใช้กัญชารักษาผู้ป่วยของตนต้องเป็นน้ำมันกัญชาที่มีสูตรใกล้เคียงของตนไม่มีค่าใช้จ่ายในการรักษาและให้ผู้ป่วยมารับสารสกัดกัญชาใกล้บ้านผู้ป่วยจะได้ไม่เหนื่อยในการเดินทางเดี๋ยวจะลำบากเพิ่มค่าใช้จ่ายกันไปอีกนะคะ โดยสารสกัดจากกัญชาหรือน้ำมันกัญชาของอาจารย์เดชาต้องรอให้สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา รับรองสูตร จึงจะสามารถแจกได้นะคะเพราะว่าเบื้องต้น เจ็ด สิงหาคมนี้ที่เตรียมนำมาใช้ทางด้านการแพทย์ หกพันห้าร้อย ขวด จะเป็นสารสกัดจากกัญชา สาม สูตรด้วยกันก็ต้องนำมาทดลองไว้กับผู้ป่วยที่มีการลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมการทดลองน้ำมันกัญชาจากกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็องค์การอาหารและยาก่อนนะคะเพราะในขณะนี้คุณผู้ชมคะกัญชาถูกนำมาใช้ทางการแพทย์จากหน่วยงานที่ได้รับการรับรองจากภาครัฐแต่ถ้านำไปใช้ในทางอื่นยังเป็นยาเสพติดค่ะวันนี้